วัดลับๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้นานาชนิด แล้วยังมีพระอุโบสถไม้โบราณที่มีเสาไม้แกะสลักลวดลายไทย ลงรักปิดทองอย่างวิจิตรงดงาม นอกจากนั้นยังมีประตูสวรรค์ หรือต้นสมพงษ์อายุกว่า100 ปี แล้วยังมีต้นพระเจ้าห้าพระองค์อายุกว่า 250 ปี และที่นี่คือ วัดเขาบรรจบ จันทบุรี ออกไปเที่ยวกัน ไปกับหลงฮักเที่ยว ไม่เที่ยวตอนนี้จะเที่ยวตอนไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และเอ็นดูช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากวัดเขาสวรรค์ตาก ซึ่งหลังจากที่เราออกเดินทางจากวัดเขาสวรรค์ตากแล้ว เราก็มาแวะพักกินมาม่าเป็นมื้อกลางวันที่มะลิคาเฟ่มะลิคาเฟ่อยู่ภายในบริเวณเดียวกันกับบ้านสวนริมน้ำโฮมสเตย์ ซึ่งเรารีวิวไว้ที่คลิปจุดชมวิวเนินนางพญาจันทบุรีไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดติดตามรับชมย้อนหลังได้ ซึ่งมะลิคาเฟ่เนี่ยจะอยู่ติดกับวัดเขาบรรจบเลย เราสามารถขับจากมะลิคาเฟ่ไปจอดที่ลานจอดรถของวัดได้เลยนะคะ จะอยู่ไม่ไกลกันสำหรับใครที่มาวัดเขาบรรจบก็สามารถมาแวะมะลิคาเฟ่ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปแวะวัดก่อนแล้วค่อยมาที่มะลิคาเฟ่ก็ได้เหมือนกันค่ะเราเข้าไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้สักการะองค์พระพุทธรูปกันค่ะ ซึ่งจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือของเราเลย ตรงนี้สามารถทำบุญได้ตามศรัทธานะคะ ขอให้เพื่อนๆ ขอพรแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันกับเราได้เลยค่ะ ในชุดดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีผ้า7สีนะคะ ไว้สำหรับผูกพัทธสีมาด้วย เราไปผูกพัทธสีมากันค่ะวัดเขาบรรจบ อยู่ที่อำเภอมะขาม จันทบุรี เป็นวัดสาขาของวัดเขาสุกิม โดยมีหลวงปู่สมชาย ทิตวิริโย เป็นผู้ก่อตั้งในปี พ.ศ. 2525 ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นปรมาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งภายในอุโบสถไม้โบราณแห่งนี้ เราก็จะพบกับพระพุทธชินราชองค์สีทอง สวยเด่นตระการตา ประดิษฐานเป็นประธานอยู่ตรงกลางของอุโบสถ และเสาไม้โบราณที่แกะสลักลวดลายไทยลงรักปิดทองอย่างวิจิตรงดงาม ที่บรรจงสรรสร้างจากช่างฝีมือโบราณ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของผู้ที่มาเยือนวัดนี้ที่ต้องไม่พลาดก็คือสะพานแขวน ที่ทอดยาวข้ามลำธารธรรมชาติที่ไหลมาจากน้ำตกเขาบรรจบ วันนี้ดูน้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็ไหลแรงด้วย เพราะฝนเพิ่งจะตกเสร็จใหม่ๆ ก็หวั่นๆอยู่นะคะว่าจะข้ามไปดีไหม แต่ก็ เอาน่ะ เพื่อคอนเทนต์ แล้วก็อยากรู้ด้วยค่ะว่าถ้าข้ามไปถึงฝั่งนั้นแล้ว ตรงนั้นน่ะจะมีอะไร ไปลุ้นกันค่ะ สะพานข้ามโอคะสงสาร หรือสะพานแขวน ซึ่งถ้าเรายืนอยู่ฝั่งวัดเขาบรรจบ เราจะยืนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสอยดาว และเรากำลังจะข้ามไปเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ มาที่เดียวเที่ยวได้2อุทยานเลย ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏแล้วนะคะ ซึ่งพอถึงตรงนี้ก็จะพบกับป้ายบอกว่าสุดทางวัดเขาบรรจบ ก็สรุปว่ามาได้แค่นี้นะคะ ส่วนใครจะไปต่อก็ไม่แนะนำ เดี๋ยวจะหลงทางเพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่ ไปเดินกลับกันดีกว่าค่ะ ตอนเดินกลับรู้สึกว่าสะพานจะแกว่งมากกว่าตอนขาไปนะคะ เข้าใจว่าสะพานนี้ไว้สำหรับฝึกเดินจงกรม เพื่อกำหนดลมหายใจและกำหนดจิตให้นิ่ง และเข้มแข็ง เพราะทางวัดนี้เป็นวัดเน้นปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าใครชอบศึกษาชอบปฏิบัติธรรม ก็ลองมาที่นี่ดูนะคะ จริงๆแล้วทางวัดก็จะมีป้ายเตือนในการใช้สะพานได้ครั้งละไม่เกิน 20 คน แล้วก็ห้ามเขย่าหรือแกว่งเล่น เพราะทางวัดใช้สะพานนี้เพื่อปฏิบัติธรรมเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ใช้เพื่อความสนุกสนาน เรามาเที่ยวแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของวัดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ น้ำตกเขาบรรจบ อยู่ห่างจากวัดแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางไปน้ำตกไปได้2ทาง ทางแรกเข้าทางหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ ไม่มีค่าผ่านทาง ซึ่งถ้าใครเข้าทางนี้สามารถที่จะตั้งแคมปิ้งได้ และอีกเส้นทางก็คือทางเข้าวัดเขาบรรจบ ทางนี้ก็จะมีโฮมสเตย์ที่พักตามแนวน้ำตกให้ได้เลือกเข้าพักกันด้วยใครที่ชอบแนวไหนก็ลองเลือกดูค่ะว่าจะเข้าทางไหนดี และอีกที่ที่เป็นอันซีนของวัดนี้ที่มาแล้วต้องไปให้ได้ก็คือประตูสวรรค์หรือต้นสมพงษ์กับต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ไปลอดประตูสวรรค์กัน ซึ่งทางไปจะเดินเข้าจากตรงด้านข้างที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนแค่ 50 เมตรก็จะถึงตรงประตูสวรรค์นะคะ ต้นสมพง ต้นไม้อายุกว่า 100 ปี สูง 10 เมตร ขนาด 10 คนโอบ อยู่ภายในพุทธอุทยานวัดเขาบรรจบ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชาวบ้านจึงได้อุทิศที่ดินในหมู่บ้านให้เป็นพื้นที่สร้างวัดเขาบรรจบ แต่เส้นทางที่จะเข้าวัดมีต้นสมพงและโขดหินอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้พระสงฆ์มีความลำบากที่จะออกไปบิณฑบาต รวมไปถึงชาวบ้านที่จะไปวัดก็ได้รับความลำบากเช่นกัน ชาวบ้านจึงเจาะต้นสมพงเป็นช่องเพื่อใช้เป็นทางเข้าออก ซึ่งปัจจุบันต้นสมพงก็ยังคงแข็งแรงและเจริญเติบโตเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านจึงเรียกว่าประตูสวรรค์ เป็นประตูเข้าสู่ความสงบและธรรมะ จากประตูสวรรค์ไปต้นพระเจ้าห้าพระองค์ต้องเดินต่อไปอีก 60 เมตร จากตรงจุดนี้ไปทางเดินจะเป็นดิน ที่เดินค่อนข้างยากหน่อย แล้วฝนเพิ่งจะหยุดตกด้วยพื้นที่ก็จะแฉะมีน้ำขังเป็นบางจุด ถ้ามาในช่วงหน้าฝนก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะ แต่ระหว่างทางเราก็สัมผัสได้กับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของความสดชื่น และความเป็นโอโซนของอุทยานแห่งชาติเขาสอยดาว ทางไปต้นพระเจ้าห้าพระองค์ค่อนข้างจะเป็นป่ารกแล้วก็เปลี่ยว ถ้ามาคนเดียวก็จะว้าวุ่นหน่อยนะคะ แต่เราโชคดีที่มาพร้อมกับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ ก็ค่อยสบายใจหน่อยมีเพื่อนร่วมทาง ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าไม่ควรไปคนเดียวนะคะ อ้อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแมลงกับยุง ที่นี่ยุงป่าค่อนข้างจะดุนะ อย่าลืมพกยากันยุงมาด้วยค่ะ พอใกล้ๆจะถึงเส้นทางจะค่อนข้างชัน แล้วก็มีก้อนหินเยอะ จะเดินยากหน่อยนะคะ แล้วองศาการเดินเนี่ย การทรงตัวค่อนข้างจะลำบากเลย เราก็เลยยืนถ่ายได้แค่แป๊บเดียวเองค่ะ เส้นทางก็จะขึ้นยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องเดินตามกิ่งไม้ ตามรากไม้นะคะ ขึ้นไป นี่นะคะ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ถึงแล้ว นี่ทางด้านนี้ ปึ๊บ อุ้ย ลื่น เดี๋ยวขอเล่าประวัติเลยแล้วกันนะคะ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ที่มีอายุกว่า 250 ปี กว้าง 8 คนโอบ เป็นไม้ยืนต้นสูง 25-40 เมตร ที่มีผลกลมรีใหญ่กว่าเหรียญ 10 บาทเล็กน้อย มีภู 5 ภู มีร่องขรุขระ ผิวเปลือกนูน ลักษณะคล้ายองค์พระพุทธรูปหรือพระเครื่อง 5 ร่อง หันพระเศียรชนกันที่ตรงศูนย์กลางจึงเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ บางครั้งมีการใช้เมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์เป็นเครื่องรางของขลัง คู่กับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งมีอยู่สั้นๆว่า นะโมพุทธายะ นั่นเองสำหรับการมาวัดเขาบรรจบของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวจันทบุรีก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่นี่ด้วยไม่ว่าจะเป็นมะลิคาเฟ่ที่วัดเขาบรรจบก็จะมีอุโบสถไม้โบราณ สะพานแขวน ประตูสวรรค์ แล้วก็ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราก็จะขอคั่นด้วยคลิปรีวิว โรงแรมที่พักสุดหรู ราคาสุดคุ้มที่พัทยา เป็นคลิปสั้นๆค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมวิวเขาและไปลุ้นหมอกกัน ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป อย่างไรก็ต้องขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเรา จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ